นี่
เนี่ยเนี่ย
ไปนู้นไอ้ไอ้มึงจอดนู้นบังบังต้นไม้หน่อยบังต้นไม้หน่อย
เออลง
ไม่ต้องถ่าย
เฮ้ยชื่ออะไรเรา
อ้าว
ชื่ออะไรครับ หืม มาทำอะไรอ่ะมาทำอะไร
มารอเมียพี่
ไม่ทะเลาะอะไรกับเมีย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องชาย
เสพยาบ้าไหมครับ
เสพยาบ้าป่ะถามจริง
เอาจริงเสพไหม
เอาจริงเอาจริง
ก็ผมเสพแล้วก็เนี่ย
แล้วมาตีเมียทำไมอ่ะ
ตีเมียทำไมอ่ะ
ยังไม่ได้ตีเลยสักทีพี่
แล้วตาเขียวมาจากอะไร
เอาเลยครับแต่ว่า
ยังไง
มารอเขาให้ผมรอ
รอใคร
รอเมียเลิกทำงานพี่ จริงผมไม่ได้ตีเลย
แล้วเราไปทะเลาะเขาเรื่องอะไรยังไง
เรื่องครอบครัวพี่
เออเดี๋ยวเล่าฟังนี้เรายังเสพอยู่ไหมตอนเนี้ย
ตอนนี้เนี่ยตั้งแต่ออกมาผมยังไม่ได้เสพเลยพี่
ถ้าเราเข้าค่ายเราไม่ได้เสพแล้วนะ
ครับผม
เดี๋ยวเราผมขออนุญาตตรวจหน่อยเนาะ
ได้พี่
เออ
ขออนุญาตนะ
ขออนุญาตนะ
เดี๋ยวตรวจสองอย่างเลยนะทั้งกัญชายาบ้าเลยนะครับ
อยู่ไหนจ๊ะ
ไม่เสพก็บอกเสพเสพ
เตะเมื่อกี้ผมยอมรับ
เตะกี่ทีเตะไปกี่ที
ทีเดียวครับแล้วไม่ได้ไม่ได้เตะเต็มแบบไม่ได้ใจเตะพี่
เตะ ฉี่
ผมให้ขอให้ลูกกลับบ้านแค่นั้น
อ๋อครับ ต้อง หายาบ้าเลยนะครับผม ไม่เป็นไรน้องที่ล้างมือเดี๋ยวดูผลเลยครับ เสพ บอกเลย ตอนนี้เมดเรายาบ้าเต็มเลย ในร่างกายเรา
มันขึ้นยังไง
นี่ครับหนึ่งขีดครับ
ไม่หลังจากนี้
เสพยาบ้า
เมีย
ครับ
เมียทะเลาะกับเมียเรื่องอะไร
เรื่องครอบครัวพี่เรื่องเอาลูกผมหนีไป
อ้าวแล้วเราไปตีเขาทำไมอันไหนไอ้พูดกันตีเขากี่ทีตีเขาบ่อยอยู่บ้านก็ตีไม่เหรอ เอาตรง
อันนั้นครั้งที่แล้ว
ตีเขาเป็นไงตีเขาฉะตาเตอเขียวหมดเลย
ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
กระทืบไปเฉย ทืบปะ
ไม่ไม่ถึงกับกระทืบ
เอาวันนี้กระทืบเลย
ตีจริงพี่
วันนี้กระทืบเลย
วันนี้ไม่กระทืบ
เตะ
ผมผมเตะไปทีนึงแต่ว่า คือเขา ขึ้นเสียงอย่างเงี้ย
อืมอืม
ขึ้นเสียงผมก็
ตบเลย
พี่ผมทีแรกผมขอคุยดีๆเออมาคุยกันดีๆจะทำงานก็ทำงานพี่แค่นั้น ผมขอคุยแค่ว่า
อ๋อ เอามาเม็ดเท่าไหร่ ซื้อมาเม็ดเท่าไหร่
บางทีเขาให้ผมผมไม่ได้ซื้อครับ
ให้คือตัดค่าแรงอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อจ่ายเป็นค่าแรงไป
ครับ
เราเป็นช่างอะไรเนี่ย
ผมเป็นช่างสีครับ
อ๋อวันเท่าไหร่วันเท่าไหร่ครับสี
ผมวันทำมาสามร้อยห้าสิบกับสี่ร้อยครับ
อ๋อ สามร้อยห้าสิบ
เม็ดหนึ่งพอดี
เฮ้ยเม็ดหนึ่งเขา
โอ้ยทำงานแลกยาบ้าเลยเหรอ
เขาสิ
ก็แล้วแต่เขาครับ
อ๋อตรงนี้ก็ให้เป็นยาบ้าใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
เราไป ดูดหมดแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนให้ลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียตัวเอง
ผมก็คิดครับแต่ว่าผมก็คิดครับ
เออ
แต่บางทีผมน้อยใจพี่สาวกับเมียแค่นั้นแหละ
ลายเสื้อสีชมพูเดินตามเป้าหมายออกมานะใครเห็นช่วยแจ้งด้วย
ตังใส่กระเป๋าข้างฝา
ตังอยู่ในกระเป๋าเกงข้างฝานะเกงวอร์มข้างฝา เอ่อเป้าหมายมาแล้วนะเป้าหมายมาแล้วแต่ไม่รู้จะยื่นอะไรให้หรือเปล่า เป้าหมายยังเด็กวัยรุ่นอยู่เลยนะเป้าหมายยังเด็กวัยรุ่นอายุประมาณสักสามสิบกว่าตอนนี้ใส่เสื้อแล้วนะใส่เสื้อสีชมพูแล้วแต่เกงวอร์มเหมือนเดิม แนวโน้มน่าจะใช้กำลังนะน่าจะวิ่งหนีอยู่แล้วน่าจะไปทางสามสองเนี่ย
รถจอดหน้าบ้านได้ไหม
จอดอยู่หน้าบ้านมาเลยทีนี้มันเริ่มหันมาหารถผมแล้ว
รถเราลากเข้าถึงหน้าบ้านไหม
ถึงถึงเป้าหมายสงสัยนะเป้าหมายออกการสงสัยว่ารถใครมาจอดหน้าบ้านนะเป้าหมายสงสัย อ่าชุดนาวาร่ามาเลยยี่สิบเลยนะเดี๋ยวสามสี่สองจะลงพาเข้า ได้ฝามือเลยนาวาร่าจอดตรงประตูเลยฝามือเลยข้างหน้าที่เป้าหมายยืนอยู่อะ แต่คนนี้คือคือคือประมาณเลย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 
สวัสดีครับ
พี่เดินไปไหนมา
มาครับเดินมาบ้านครับ
บ้านไหน
บ้านไหนผมครับ
พี่เดินไปไหนมา
มาบ้านผมครับ
คนตัวเล็กคนตัวมีหลัง
ผมเลยครับ
ยิ่งช้ายิ่งช้าเองทำอะไรไม่ได้นะเร็วๆงานอยู่ไหน
ไม่มีครับ จริงครับ
นี่อะไร
ตังทำงานครับ
อ๋ออะไรทำงานนะ เร็วๆพี่ช่วย
มีจริงครับเก่งในไม่ได้ใส่ครับ
พี่เดินไปทำอะไรมา
โอ้มาจากบ้านเขาดูโทรทัศน์ครับ
เฮ้ยเองเดินจะนี่ออกไปเลย
เร็วผมไม่เดินแม่ผมครับ ไม่มีเก็บเก็บไม่ได้ใส่
ใช่